ได้แล้วเนาะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้า เอฟ ซี ก่อนเร็ว วันนี้ทำไมหนูได้ชุดสวยจังเลย อันนี้พ่ออาบน้ำแล้วนะ พ่ออาบน้ำแล้วจับจับน้องเนยได้แล้วเนาะ อันนี้ใคร อันนี้อะไร บ๊ายบายเป็นยัง บ๊ายบายเร็ว เร็วนู่นบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย เอฟ ซี เร็ว เดี๋ยวพ่อจะพาเดินเล่นเร็ว บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน บ๊ายบายก่อนนั่น เอฟ ซี ไปเดินเล่น ไปเดี๋ยว วันนี้น้องเนยจะพาไปดูน้อยนานะคะ ไปดูน้อยนาปะไปดูน้อยนา น้ำล้นแล้วปิดน้ำด้วย น้องเนยแล้ววันนี้พ่อจะพาน้องเนยไป ไปชมสวนนะ อันนี้นี่ไง อันนี้คือผักหูเสือที่พ่อซื้อมาเนี่ย ผักหูเสือที่พ่อซื้อมาเนี่ย ผักหูเสือที่พ่อซื้อมา เออ เอาไว้กินกับก้อยกุ้งเนาะ นี่ไงมีน้อยนาด้วย นี่นี่นี่มีน้อยนาด้วย น้อยนา นี่น้อยนา น้อยนา นี่จะสุกแล้ว อ่า แล้ว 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 แล้วน้องเนยกับพ่อจะพาไปดูโน่นไป ไปดูโน่นไป เซลฟี่หน่อย เซลฟี่หน่อย เร็วเร็วอยู่อยู่ใกล้ดอกไม้แล้วสวยจังเลยนู่นนู่นนู่นดูดูสวยจังเลย บอก เอฟ ซี หน่อยสวยจังเลยปะ เราจะไปไหนกัน เราจะไปเก็บผักกันนะคะ ไปเก็บผักกันนะคะ อืม โอ้ยลูกอะไรสวยจังเลย นู่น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 ลูกอะไรนู่นเลยเห็นไหมนู่นนู่นนู่น เห็นไหมอู้ แต่กินไม่ได้นะครับ ทุกคนกินไม่ได้นะ น้องเนยบอกว่ากินไม่ได้ อย่าไปกินเลยเนาะอืมไป ไปนู่นเนาะไปนู่นเนาะไปไปก่อน วันนี้วันนี้พ่อน้องเนยอยากกินชะอมปะ เดินไปซื้อชะอมไปเดินมาเอาชะอม วันนี้น้องเนยขอเก็บชะอมก่อนนะคะ เห็นน้องเนยไหมคะทำไมส่องดูอย่างนั้นน่ะ โอเค นี่ไง เก็บชะอมไปกินเนี่ย เก็บชะอมก่อน ให้เห็นน้องเนยด้วยนะคะ ถ่ายให้เห็นน้องเนยด้วยนะคะ อืม เห็นน้องเนยกับพ่อด้วย ฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะคะ
อืมหนาม
โอ้น้ำล่ะโอ้เจ็บเลย เจ็บมือเลย อืมดูครับทุกคนดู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  เยอะเลย อ่าเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเนยจะพาไปดูผักอันนึงที่เหมือนกันกับชะอมเลยเขาเขาบอกว่ากินได้เนาะเขาบอกว่ากินได้ไปเราไปดูกันเดี๋ยวก็กลับ ดูกระเจี๊ยบด้วยทุกคนนั่น กระเจี๊ยบ นี่ไงคะนี่ไงคะ เขาเรียกว่าต้นอะไรครับ จับดีๆหน่อยอย่าให้เขย่าอย่าให้สั่นจับนิ่งๆค่ะ นี่ไงนี่ไง นี่มันคือต้นอะไรเนาะ แต่มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะเนาะเออ อ่ะพอแล้วเอายอดเดียว จะลองไปกินดูว่ามันเป็นผักอะไรเนาะ อ่ะถือไหม ไม่ถือหรอกเดี๋ยวเหม็นเนาะไป เรา ถ้างั้นเราเราพอแค่นี้เนาะพอแค่นี้เนาะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนโอ้โหกลิ่นแรงมากเลยชะอม อ่ะดูก่อนบอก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  เอฟ ซี หน่อยนี่บ๊ายบายนั่นเห็นไหมไม่ไม่ให้ดูเนี่ยเอออู้นู่น อืมวันนี้ เสื้อตัวนี้ซื้อใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมอ๋อซื้อใหม่ ใส่ครั้งแรกด้วยชอบไหมเสื้อนี้ชอบไหมคะ ถาม เอฟ ซี หน่อยนั่นสวยไหมเสื้อหนูสวยไหม อืม เอฟ ซี นู่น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 ถามนู่นนู่นเสื้อหนูสวยไหมคะอืม โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายแบบนี้เลย บ๊ายบายบ๊ายบายนู่นบ๊ายบาย เอฟ ซี นู่นมองบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายเก่งจังเลยจุ๊บหน่อยทีนึงจุ๊บหน่อยอ่ะจุ๊บจุ๊บ อืมนี่จุ๊บทีนึง เนี่ย โอเค บ๊ายบายแล้วเนาะ ไป ปิดให้หน่อย
ไม่ถึงไหน
ปิดตัวนี้ นี่นี่